สวัสดีค่ะ น้องๆบอกพี่แป้งชมว่า น้องๆเนี่ยอยากได้เสียงของพี่แป้งชม ไปตั้งเป็นนาฬิกาปลุก ทุกคนพร้อมหรือยังคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว กรุณากดอัดคลิปนี้ หรือทำการแคปหน้าจอได้เลยค่ะเพราะพี่แป้งชมกำลังจะพูดเพื่อให้ทุกคนตื่นในตอนเช้า แบบร่าเริง แจ่มใส และสบายกายในตอนเช้าค่ะ ทุกคนพร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยัง มึงพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังคะ พร้อมหรือยังคะ หนูไม่ตื่น พร้อมสิ มึงตอบว่าพร้อม กูจะได้พูดสักทีเร็วๆ กูไม่ได้ปล่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ย พร้อมค่ะ โอเค ทุกคนพร้อมแล้วเนาะ1 2 3 ตื่นมึงจะนอนกินบ้านกินเมืองขนาดไหน ฮะ เกิดมามึงไม่เคยนอนหรือไง มึงแหกตาขึ้นมาเลยนะ ไม่งั้นกูจะฟ้องพ่อแม่มึงจบ มึงตื่นขึ้นมา ไม่งั้นกูจะฟ้องพ่อแม่มึงว่ามึงนอนกินบ้านกินเมือง จบ